นี่น่ะเหรอบ้านของคุณทวด
นั่นน่ะสิคะ ทำไมดูวังเวงชอบกล ทำไมคุณทวดต้องเจาะจงให้เราย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
แล้วว่าเราเข้าบ้านกันเถอะปะ
ไอ้ตายไม่เท่าไหร่หรอก ดูสภาพซะก่อนเถอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย นอนทับหนังสือพิมพ์มาวะ ไอ้
งั้นเดี๋ยวพาเขาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
จ้ะ ทำไมรู้สึก เสียวประตูหลังแปลกๆวะ
เองทำอะไรของเองอะอีถูก เขาตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่จริงจองร้านจองผ่านเขาไม่เลิกอีกเหรอ อีสับปะรด อีแตงกวา อีไส้กรอก อีทุเรียน
อีออมใจ แกฟังไว้นะ เมื่อฉันทำอะไรแกไม่ได้ ฉัน ก็จะทำกับลูกของแก
เจ็บไหม
ทำไมไม่พูดธรรมดา เดี๋ยวหายตัวก่อน นี่ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ไปวะ เป็นผีเคยดูในหนังมันไม่หายตัววะเอ้ยเดินไปก่อนแล้วกัน ยอมแซ่ เมื่อกี้ใครทำเราวะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นนี่นู่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ขอบใจมากก็ว่าขอไปล้างแค้นก่อนละกัน โอ้ย เป็นผีเพื่ออะไรเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ อืม ไม่อยู่
เฮ้ยเจ็บหน่อย ถามจริง เฮ้ยแกตอนเป็นคนเราลายมาก อันนี้เป็นผีทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้แม่ช้างเลยโกรโอ้แม่โกรขึ้นไปโอ้แม่มันดักโอ้แม่มันดอน ท่องต่อไม่ได้แล้ววะ ลืมไง ประเด็นคือลืมเดี๋ยวเอาที่คุ้นเคยแล้วกัน สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสี่สองหกสี่สองสองเจ็ดสี่สี่สองแปดสี่หกนะ สองเก้าก็สี่แปดไงสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบเอาแล้ว ไปแล้วไปแล้วสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสองเป็นยี่
พี่ พี่ โอ๊ยพี่เป็นอะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ยนี้ต้อง เดี๋ยวเราพาไปตาม หมอให้นะคะ
ท่องได้แค่แม่สองประเด็นเอาไงต่อ
หมอคะหมอ หมอคะ สามีของดิฉันอาการเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะช่วยฉันทีนะคะฉันไม่รู้ทำยังไงแล้วค่ะหมอช่วยทีนะคะหมอ
อ่าเดี๋ยวยังไงหมอต้องรบกวนคุณลำพารอด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวทางนี้หมอจัดการเอง
ฝากทีนะคะหมอ
ครับผม นี่มันอาการของคนโดนของชัดๆดีนะที่บรรพบุรุษของเราเป็นหมอผีเลยรู้อาการมาก่อน ขอหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนก็แล้วกัน นี่ไง ตุ๊กตาคุณใส จากสภาพ ต้องเป็นหมื่นหมื่นปีแน่นอน สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด
อีถูก แกเห็นไหมตุ๊กตาที่แกทำอ่ะมันโดนทำลายไปแล้ว แกก็จะรักกันไม่ได้พอแกรักกันไม่ได้ต่อให้คุณหลวงตายแกก็ยังรักกันไม่ได้
อีถูก
มีความสุข
คุณหลวง
อีถูก ชาตินี้ ข้านึกว่าข้าจะไม่ได้เจอเจ้าแล้ว ข้ารักเองนะอีถูก
ละครน้ำเน่าแกสมควรจะรักกันได้ไงตุ๊กตามันโดนทำลายไปแล้วแกเพ้อเจ้อปะเกิดอะไรขึ้นไหนทำไมเหรอทำไมแกถึงจะรักกันได้แกฝันกันอยู่ปะ
ความจริงแล้ว อีกฉัน กับคุณหลวง เรารักกันตั้งแต่แรกพบ
ข้ารักแกนะไอ้ถูก ข้าจะยกเลิกงานแต่งงานกับคุณชื่น มาอยู่กับแก ส่วนสมุดข่อยเล่มเนี้ย ข้าขอมอบให้แก เอาไว้เป็นของแทนใจ
แต่คุณชื่นมาเห็นเข้า จึงทำของใส่คุณหลวง จนคุณหลวงรังเกียจถูก จนในที่สุด อีฉันก็ไปเจอตุ๊กตาคุณใสที่คุณชื่นทำ อีฉันตั้งใจจะไปบอกความจริงกับคุณหลวง แต่ว่าก็ถูกอีอบเชยนี่แหละ ตัวดีเลยแก โอ้โหเห็นแล้วก็เข้าใจผิดไงจับเคี่ยนซะตายเลยจ้ะ
แล้วมนต์ที่แกสวดล่ะ อะไรของแกนั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่มนต์นั่นนะ มันคือสูตรคูณไง <laughs> คือว่าคุณหลวงให้มาเนี่ยสมุดข่อยอ่ะให้มาเป็นของแทนใจเขาไงเออ โง่เลขไง เออแต่ว่าไอ้ไอ้ช้างริมโขงนั่นแหละดูละครมาประเด็น
ถูกถ้างั้นเขาขอโทษเขาเข้าใจผิดเธอมาตลอดเลยถ้างั้นเอาเป็นว่า อโหสิกรรมให้ลูกฉันด้วยละกันนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไว้กาเราไม่ซีคราวนี้ว่าก็ได้เห็นแล้วว่าเออใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้ว <laughs> ก็จบแบบ happy ending หน่อยละกันไหนๆก็อยู่บนสวรรค์แล้วนะเออ อะสวรรค์ใช่เออ
โอ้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 
เอ๊ะ ผิดเรื่องปะวะ คุณหลวงในที่สุดเราก็ได้มารักกัน
จ้า
คุณหลวงรักชื่นคนเดียว
ยามรัก ก็รักจนปักหัวใจ ยอมให้ ทำได้ทั้งผิดและถูก ยามแค้น ก็เกิดความแค้นพันผูก ถูกรัด เรียงร้อยเป็นบ่วงมัดใจ
สนับสนุนโดยทิปโก้ออเรนจ์เชคเนื้อส้มสองเท่า ลองดิ